ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของรถขนฝันแม้จะเป็นรถดูสภาพเก่าๆแต่เต็มไปด้วยความฝันครับทั้งน้องๆในทีมและคุณครูที่ควบคุมทีมครับกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์และกำลังพูดถึงกันอย่างมากนะครับเป็นม้ามืดที่น่าจับตามองครับสำหรับโรงเรียนหมอนทองวิทยาครับสร้างตำนานครับทุกคนแข่งฟุตบอลแชมป์กีฬาเจ็ดสีด้วยรถขนฝันรถบรรทุกอาจจะดูไม่ได้ใหม่มากนักแต่พาน้องๆที่เต็มไปด้วยความฝันไปแข่งฟุตบอลครับและสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงได้แล้วดูคลิปนี้ให้จบครับแล้วส่งกำลังใจให้กับหมอนทองวิทยารวมไปถึงทุกคนที่มีความฝันดูจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของน้องๆที่เต็มไปด้วยความฝันครับแล้วก็คุณครูที่ควบคุมทีมหลังจากที่โรงเรียนหมอนทองวิทยานะครับเดินทางไปแข่งฟุตบอลแชมป์กีฬาเจ็ดสีรถขนฝันเป็นรถบรรทุกคันอาจจะดูเก่าหน่อยเลขทะเบียนรถ แปดสาม สองหกเก้าห้า ป้ายทะเบียนจังหวัดน่าจะสระบุรีนะครับมีอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐเป็นผู้ควบคุมทีมคอยขับรถพาน้องๆนักเรียนไปแข่งฟุตบอลตามสนามต่างๆชนะเทพศิรินทร์เจ็ดต่อหกในรอบแปดทีมครับผ่านเข้ารอบรองรอบรองชนะเลิศเนี่ยอบจ.ฉะเชิงเทราเห็นว่าเสนอรถบัสแบบ วี ไอ พี ให้เดินทางไปแข่งที่สนามศุภแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยขอใช้รถคันเดิมรถขนฝันคันเก่าแต่เปลี่ยนไปด้วยพลังครับไปแข่งสนามศุภชลาศัยครับชนะอัสสัมชัญศรีราชา หกต่อสาม ผ่านเข้าชิงแชมป์ศึกฟุตบอลเจ็ดสีแชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบห้า จะแข่งกันวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกาครับ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีหมอนทองวิทยาจะเจอกับอบจ.ชัยนาทเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผลจะเป็นยังไงทุกคนครับทางเพจ Drama Addict เนี่ยก็มีการรวบรวมข้อมูลจากหลากหลายแหล่งเลยนะครับแล้วก็สรุปเล่าให้ฟังบอกว่าหมอนทองวิทยาเนี่ยเป็นโรงเรียนที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเล็กๆอยู่ฉะเชิงเทราครับตำบลหมอนทองอำเภอบางน้ำเปรี้ยวมีนักเรียนแค่สองร้อยหกสิบคนแล้วสีที่น้องๆเขาใส่เป็นเสื้อการแข่งขันเนี่ยก็จะเป็นสีประจำโรงเรียนครับขาวเขียวนั่นเองแบบที่เห็นนี้นะครับในวงการกีฬาฟุตบอลระดับมัธยมของไทยทีมฟุตบอลของโรงเรียนเล็กๆแห่งนี้เป็นเพียงทีมโนเนมบางคนอาจจะมองแบบนั้นที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากนักแต่เมื่อเข้าแข่งฟุตบอลเจ็ดสีที่มีนักกีฬาเจ็ดคนในปีนี้หมอนทองวิทยาไล่ฟาดโรงเรียนชื่อดังจนตกรอบนับไม่ถ้วนชนะอัสสัมชัญธนบุรี สี่ต่อสาม ชนะเทพศิรินทร์ เจ็ดต่อแปด ถล่มอัสสัมชัญศรีราชาทีมเต็งไป หกต่อสาม จากทีมโนเนมกลายเป็นทีมม้ามืดที่มีสิทธิ์คว้าแชมป์อย่างที่ไม่มีใครคาดฝันแน่นอนครับคนก็จะถามถึงคนที่อยู่เบื้องหลังผู้ชายคนนี้ครับอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐโค้ชของทีมหมอนทองวิทยาคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทีมนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดา เขาเริ่มต้นจากการคุมทีมฟุตบอลเล็กๆที่ศูนย์รวมน้ำใจคลองเตยแล้วก็ย้ายไปราชวินิตบางแก้วแล้วไปดังเปรี้ยงๆตอนคุมทีมให้โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีปั้นจนได้แชมป์ถึงสามสมัยกลายเป็นทีมชั้นนำของวงการ ทั้งยังปั้นนักกีฬาเยาวชนที่มีชื่อให้วงการฟุตบอลไทยมานับไม่ถ้วน อาจารย์สกลนะครับจะเป็นคนขับรถพาน้องๆนักเรียนเนี่ยไปแข่งที่สนามต่างๆด้วยรอยยิ้มแบบนี้ครับ อาจารย์สกลเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าถึงจะไม่มีพรสวรรค์แต่ถ้าใจสู้ไม่ยอมแพ้ผมรับเข้าทีมพวกนี้เก่งกว่าเด็กที่มีพรสวรรค์แต่ใจไม่สู้นี่คือส่วนหนึ่งที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ ขณะที่คุณป๊อกบ้านปูนชาวบางยี่ขันก็มีการโพสต์เรื่องราวสุดซาบซึ้งถึงอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐครับผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลโรงเรียนหมอนทองวิทยาหลังจบเกมรอบรองชนะเลิศฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬาเจ็ดสี บุคคลคนนั้นก็คือคุณพ่อของน้องปณวัฒน์พงษ์บุญยพัฒน์นักเตะหมายเลขสิบสี่ของโรงเรียนครับอีกหนึ่งนักเตะที่ทำผลงานได้ดีแล้วก็เป็นคีย์แมนสำคัญพาทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เป็นข้อความที่ออกมาจากใจครับบอกว่าถ้าไม่มีเขาลูกผมคงเลิกเล่นบอลไปแล้วขอบคุณ สุดหัวใจครับครู แล้วก็มีการขอบคุณทุกแรงเชียร์ทุกการช่วยเหลือแล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นช่วยให้อีกหนึ่งก้าวที่เหลือนั้นสำเร็จด้วยเถิดทุกคนครับนี่คือเรื่องราวที่สรุปเล่าให้ฟังเกี่ยวกับหมอนทองวิทยาทีมม้ามืดตัวเต็งที่น่าจับตามองกับรถขนฝัน แม้ว่าจะเป็นรถที่หลายคนมองว่าเก่าแต่รถคันนี้ เปี่ยมไปด้วยความฝันของเด็กๆและคุณครูที่ควบคุมทีมครับส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่มีความฝันนะครับดูคลิปนี้จบแล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยขอบคุณทุกๆคนที่ร่วมกันเผยแพร่และแชร์เรื่องราวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามฟังคิงเล่าด้วยนะครับ